เป็นจิตหนึ่งที่ยัง เป็นวิบากกรรม นำทางชีวิตด้วยด้วย ความทุกข์เข็ญทุกเวทนาในจิตในใจ เดือดร้อนระส่ำระสายอยู่ในจิตในใจคือความรุ่มร้อนความโลภโกรธหลงมันเกิดจากจิตของพญามารนะไม่ใช่จิตของเราจิตของเราก็คือความตั้งมั่นมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติแล้วเป็นผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดินเกิดชาติบ้านเมืององค์พระมหากษัตริย์ข้าเหนือหัวครูคุณบาครูบาอาจารย์พระจริโตเป็นนารายณ์วตารที่จุติลงมาที่นำทางชีวิตของเจ้ามาหลายภพหลายภูมิหลายอสงไขยเป็นผู้ที่นำทางชีวิตของตัวเองเดินทางด้วยวิบากกรรมด้วยชดใช้เวรกรรมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เกิดอุปสรรคปัญหาในชีวิตนั่นแหละคือวิบากกรรมที่หลายภพหลายภูมิหลายชาติได้ทำหน้าที่ของตัวเองคือปกปักรักษาเขตตามบ้านเมืองเป็นผู้ที่จงรักภักดีเป็นทหารที่อยู่ในวังอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ผู้ที่ออกรบออกศึกแต่ผู้ที่จงรักภักดีเหมือนมหาดเล็กอยู่ในวังทำหน้าที่ดูแลเขตคำบ้านเมืองและความสงบสุขอยู่ในวังอยู่ตลอดเวลาทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปศรีสุโธอีกเช่นกันนี่นะนี่นี่นี่ก็ปฏิกาตกบโกโมเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่มาถึงที่ถึงทางให้รับรู้บ้านเก่าเมืองแก่ของเจ้าทั้งสองคนนะที่อยู่ที่นี่คือบ้านเก่าเมืองแก่ที่เคยอยู่ภพชาติหนึ่งมันเป็นเมืองที่เคยรบราฆ่าฟันกันมานี่แหละเป็นพี่มาที่ไปของเจ้าที่จะต้องมารับรู้ว่าเจ้าเป็นผู้ที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบารมีบนเมืองนี้มาก่อนกับปู่ดาบทเป็นศิษย์ดูปู่ดาบทเรียกหาปู่ดาบทเจ้าก็จะเจริญรุ่งเรืองเป็นครูบาอาจารย์ของเจ้าตั้งใจปฏิบัติตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองเป็นเทพเป็นพรหมลงมาเกิดที่นี่แหละคือว่าศรีสุโธท่านถึงได้บอกว่าให้ลูกหลานมาบอกเตือนให้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ระลึกถึงในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนั่นเป็นวิบากกรรมตามเผ่าพันธุ์นั่นเองปล่อยวางและจะต้องผ่านไปให้ได้ในจิตในใจที่ยังรุ่มร้อนความโลภโกรธหลงนั้นคือเจ้ากรรมนายเวรอุทิศให้แผ่ให้เจ้าจะได้พ้นจากทุกข์พ้นจากเวรพ้นจากกรรมพ้นจากวิบากกรรมที่เป็นอยู่นี่แหละคือปู่ศรีสุโธที่ที่ที่ตั้งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อหลานจะได้พ้นทุกข์พ้นเวรพ้นกรรมกันทำหน้าที่ของตัวเองไปวันหนึ่งเจ้าก็จะได้ศรัทธาแรงกล้าต่อองค์ดำแสนจัตราอีกองค์หนึ่งเรียกหาท่านคือข้าเหนือหัวเป็นพญานาคที่เคยได้ดูแลปกปักรักษาหรือเคยขนบรบนบนอบตึกซึ่งกันและกันมาในตระกูลของปู่ศรีสุโธและองค์ดำนี่แหละคือบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นมีที่มาที่ไปเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายภูมิหลายอสงไขยบอกแค่นี้ก่อนเพราะว่าจิตเจ้ายังยังหวั่นไหวอยู่ในจิตในสิ่งต่างๆยังเปิดให้รู้ไม่มากทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นบุญเป็นกุศลในการปฏิบัติเป็นระเบียงบุญของเจ้าก็คือการทำคุณงามความดีขึ้นมาปฏิบัติแล้วจะรู้ด้วยจิตของตัวเองตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติต่อไป เรียกหาปู่ศรีสุโธเรียกหาองค์ดำเรียกหาแม่ย่าศรีปทุมมาเรียกหาปู่อาราดบทปู่ฤาษีปู่ดาบทนั่นเองหรือจะเป็นสิ่งใดที่อยู่ในจิตในใจที่จงรักภักดีคุณงามความดีทวยเทพเทวดาเขาเป็นผู้ที่นำชีวิตนำทางชีวิตของเจ้าอยู่แล้วทำเรียกหาแต่คุณงามความดีนั่นแหละคุณพระศรีรัตนตรัยคุณบิดามารดาไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เกิดขึ้นในชาตินี้คุณคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาในชาตินี้และภพชาติหนึ่งที่เป็นบิดามารดาของเจ้าก็คืออยู่ในในสถานะของปู่นาคาญานาคีที่เป็นบิดามารดาที่อยู่ในกายสังขารเป็นลูกหลานเป็นตระกูลของปู่ศรีสุโธและทำทางนางนางดกวาจีกรกมโบโกโอ้ยังเปิดไม่ได้นะเจ้าจงต้องรู้ด้วยตัวเองมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังยังยังรับไม่ได้ในสิ่งต่างๆต้องต้องตั้งใจปฏิบัติทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจิตที่รุ่มร้อนนั่นก็คือเจ้ากรรมนายเวรจิตที่สะอาดบริสุทธิ์กับจิตของเจ้าแยกแยะออกซะอย่าไปหลงอย่าไปมัวเมากับสิ่งเหล่านั้นให้กลับมาหานั้นหน้ามาทั้งพึ่งบุญบารมีพระคุณเจ้านะปู่ศรีสุโธท่านจะช่วยได้ให้พ้นทุกข์พ้นเวรพ้นกรรมกันสักทีผ่านให้ทุกอุปสรรคให้ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายพอแล้วถึงที่ถึงทางแล้วอุปสรรคยังแค่แค่ผ่านพ้นแค่แค่เป็นวิบากกรรมเป็นเหมือนเส้นผลบางภูเขาด้วยจิตของเราทำให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วจะเห็นทางชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในวันข้างหน้าต่อไปปฏิบัตินะเอาบุญเอากุศลเอาเสบียงบุญทำจิตให้ว่างคือกายวาจาใจนั่นเอง